只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามร้อยสิบสาม มีเริ่มต้น มีจุดจบ เขาบูตึงรุ่งเรือง ผู้มีจิตศรัทธามากมายไม่พร่ำบ่นถึงความลำบาก เดินทางไกลพันลี้เพื่อมาจุดธูปกราบไหว้บนเขาบูตึง ในบรรดานั้น มาจากนครบาลและจิ้งอันเต้ามากที่สุด ยอดเขาน้อยใหญ่บนเขาบูตึง ล้วนมีที่พักแรมให้ ส่วนยอดเขาเสี่ยวจู้ที่ตั้งของอารามชิงซันก็มีผู้มากราบไหว้ไม่ขาดสาย อารามจื่อซีบนยอดเขาหลัก สระไปเซียง ป่าพลับและเต่าหินแบกหลักศิลาบนยอดเขาเสี่ยวเหลียนหา อีกทั้งทัศนียภาพบนเขาอี้จู้เป็นที่ดึงดูดผู้คน นักพรตบนเขาบูตึงก็ให้ความเป็นกันเองใกล้ชิดกับผู้มีจิตศรัทธา นักพรตลำดับศักดิ์สูงอย่างเฉินเหยาและอีสิงรุย รวมถึงหลี่อี้ฝูเจ้าสำนัก เคารพกฎที่ปฐมอาจารย์หลี่กำหนดไว้ว่า นักพรตบนเขา แก้เซียมซีทุกสิบวัน ช่วยอธิบายใบเซียมซีแก่ผู้เสี่ยงทายโดยไม่คิดเงิน เขาบูตึงรุ่งเรืองถึงเพียงนี้ เป็นความชอบของเปยเลียงอ๋องคนใหม่ กระท่อมที่สีเฟื่องเหนียนเคยพักอาศัย สระไปเสี่ยงที่อยู่ห่างจากกระท่อมไปไม่ไกล กลายเป็นศักดิ์สิทธิสถานของชาวยุทธ อีกทั้งยังชักนำสตรีมากมายที่เลื่อมใสในชื่อเสียง มาจุดธูปกราบไหว้ก็เป็นเรื่องจริง เลื่อมใสสีแห่งทิศเหนือก็เป็นเรื่องจริง บุรุษหนุ่มผู้นั้นช่างเป็นตำนานเปี่ยมสีสัน ในฐานะอ๋องต่างแซ่ กลุ่มอำนาจทัพอาชาสามสิบหมื่น ในฐานะชาวยุทธก็เป็นถึงหนึ่งในสีมหาปรมาจารย์ ยิ่งกว่านั้นยังว่ากันว่า รูปโฉมงามสง่าดังต้นหยกต้องลม เล่าขานปากต่อปาก ยกย่องว่าเขาเป็นเซียนจุติ ความสง่างามไม่แพ้เฉาช้างชิงในปีนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาบูตึงยิ่งปรากฏเหตุการณ์น่าสนใจที่ต่างจากวัดวาอารามอื่น สตรีผู้มีจิตศรัทธาบนเขาบูตึงมีมากขึ้นทุกที อีกทั้งยังเป็นดารุณีสาวรุ่นเดินทางมาพร้อมกัน หลังจากแยกทางกับหลี่อี้ฝูและอีฝูในช่วงโผล่เพลแล้ว อาจารย์และศิษย์ก็ปีนเขาไปทางอารามหลัก สีเฟื่องเหนียนมุ่งไปทางกระท่อมแห่งนั้น คาดไม่ถึงว่าจะได้กินน้ำแกงปิดประตู มองจากที่ไกลเห็นไฟสว่างวับแวมจากด้านใน แต่พอเข้าไกล ไฟก็ดับลง จากนั้นเคาะประตูก็ไม่มีเสียงขานรับ เขานึกแปลกใจ แต่คิดว่านางคงลำบากใจ ไม่มีหน้าจะพักห้องเดียวกับเขา สีเฟื่องเหนียนปล่อยหัวรอบรวด ตอนนั้นนางแบกตำราขึ้นเขา ทั้งสองก็อยู่ด้วยกัน เพียงแต่ไม่ได้ร่วมเรียงเคียงหมอนแบบนั้น เขานอนบนแท่นเตียง ส่วนนางช่างน่าสงสาร ต้องปูเสื่อนอนบนพื้นตรงมุมห้อง ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยในตอนนั้น ยังไม่รู้จักรักหยกถนอมบุปผา ไม่อ่อนโยนไม่ดูแลเอาใจใส่มนุษย์โคลนน้อย และคาดว่านางเองก็คงไม่ยอมรับน้ำใจ หากเขาเสนอให้นางนอนบนเตียง ส่วนเขาน่ะนอนพื้น คาดว่านางคงนอนไม่สนิท คงคิดว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยมีเจตนาร้าย สีเฟื่องเหนียน ซึ่งแม้กระทั่งสำนักพยากรณ์หลวงก็บุกฝ่าเข้าไปได้ กลับถูกประตูไม้บางสองบานของกระท่อมแห่งนี้ขวางเอาไว้ เขาหมุนตัว มองเห็นเก้าอี้ไผ่ตัวเล็กที่นางลืมเก็บกลับเข้ากระท่อม เขาจึงนั่งลงบนเก้าอี้ไผ่ ซึ่งหงสีเสี่ยงเป็นคนสานขึ้น สอดสองมือเข้าไปในชายแขนเสื้อ เงยหน้ามองดาราอากาศ เขานั่งอยู่ครู่หนึ่ง นึกเบื่ออย่างแท้จริง จึงอาศัยแสงดาวเดินไปยังแปลงผักใกล้ๆกระท่อม แปลงผักเขียวขจี มนุษย์โคลนน้อยจัดการอย่างเข้าที่เข้าทาง มีค้างไม้ตั้งขึ้นหลายโครง เถาแตงกวาเถาบวบเลื้อยเกาะเต็ม ออกดอกสีเหลืองเล็กๆหลายดอก ที่เตี้ยๆก็ปลูกพริกหยวก ถึงกับมีแตงโมลูกกลมซ่อนอยู่ท่ามกลางความเขียวชอุ่ม เขาลองนับดู มีห้าหกลูก ใหญ่เล็กแตกต่างกัน ไม่ทราบเพราะรักบ้านเผื่อแผ่ถึงนอกกาหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนคิดว่าพวกมันช่างน่ารักไร้เดียงสา คิดในใจว่ารอพวกมันเติบใหญ่ จะเด็ดไปแช่เย็นที่สาไปเซียง ย่อมโอชาเป็นแน่ แต่เขาอาจกินพวกมันไม่ลง สีเฟื่องเหนียนกลับมานั่งบนเก้าอี้ไผ่ หลับตาลง แต่ไม่ได้คิดถึงสิ่งใดทั้งสิ้น เสียงดังเอียด บานประตูเปิดออกแผ่วเบา แต่เปิดเพียงช่องเล็กๆ เจียงหนีลอบมองเงาหลังของเขา ใจเต้นไม่เป็นสัม หลังจากขึ้นเขามาคนเดียว นางก็ปูเสื่อนอนพื้นด้วยความเคยชิน ต่อมาก็รวบรวมความกล้า ย้ายเสื่อมาปูบนเตียง หลายวันมานี้หลับสบายยิ่ง ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงฝีเท้าคุ้นเคยของสีเฟื่องเหนียน สิ่งแรกที่ทำคือ กระโดดลงจากเตียงเท้าเปล่าเปลือย รีบปิดประตู จากนั้นดึงเสื่อโยนลงพื้น รีบลงไปนอนอุดหู แสร้งทำท่าว่าหลับสนิทไปแล้ว ทั้งหมดนี้ทำในคราเดียวอย่างชำนิชำนาญ รออยู่เนิ่นนาน จนเขาลุกจากไปแล้วกลับมานั่งใหม่ จากนั้นไม่มีเหตุการณ์ใดๆ ต่อมาเจียงหนีกลับเริ่มหวั่นไหว กลัวว่าคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างหมอนี่จะคิดบัญชีทีหลัง สองจิตสองใจอยู่นาน ก่อนลุกขึ้นมาเปิดประตูเป็นช่อง เมื่อหมอนี่นั่งนิ่งอยู่ข้างนอก ไม่มีท่าทีจะคิดเล็กคิดน้อยกับนาง ทันใดนั้น เสียงกรอบดังกังวาน เจียงหนีเหมือนแมวถูกเหยียบห่าง โมโหเดือดดาลทันควัน เอ่ยอย่างเสียดายและกระฟัดกระเฟียด สีเฟื่องเหนียน ท่านขโมยของข้า สีเฟื่องเหนียนกำลังเคี้ยวแตงกวา หันหน้ามาทำหน้ายี่ยวน อะไรของเจ้าของข้า ของเจ้าก็คือของข้า จะว่าข้าขโมยได้อย่างไร เจียงหนีทำหน้าบึง ยื่นมือแบออก เอ่ยเสียงเด็ดขาด จ่ายเงินมา เหมือนว่าเขาคาดเดาไว้แล้ว ไม่มีเงินติดตัว ติดไว้ก่อน พรุ่งนี้จะขอยืมเจ้าสำนักลี แตงกวาลูกเดียวเจ้าคิดเงินเท่าใด หนึ่งเหวินหรือสองเหวิน เจียงหนีลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเต็มเสียง สองเหวิน สีเฟื่องเหนียนยิ้มยังอ่อนโยนเคี้ยวแตงกวาเอ่ยเสียงอู้อี เจ้าไม่รู้จักตั้งราคาสามเหวินหรือ นางอึ้งงันไป จากนั้นก็อับอายพานโกรธเอ่ยว่า บอกว่าสองเหวินก็สองเหวิน จากนั้นก็เอ่ยเสริมอย่างไว แต่ไม่ใช่เหรียญหยงฮุยธงเปา ต้องเป็นเหรียญเสียงฝูธงเปา สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเยา อ๋อ สะสมเงินหงเจียงเงินหยงฮุยครบแล้ว ตอนนี้เริ่มเก็บเงินเสียงฝู มนุษย์โคลนน้อยทะเยอทะยานไม่น้อยเลยนี่ เจียงหนีเอ่ยอย่างโมโห ท่านยุ่งอันใดกับข้าด้วย เขาหันกลับไป นิ่งเงียบไม่เอ่ยคำ เจียงหนีมาถึงข้างกายเขา เอ่ยเตือนสีเฟื่องเหนียนมันขู่โจรว่า แตงโมยังเล็กท่านอย่าขโมยเด็ดไปเชียว เขารับคำคลาหนึ่ง เจียงหนียกเก้าอี้จากในห้องมานั่งห่างจากเขา ปลายหางตาลอบมองเขากินแตงกวาอย่างเอื้อระเหย เหมือนกำลังกินเงินของนาง เงินสองเหวิน สีเฟื่องเหนียนหยุดเคี้ยวถือแตงกวาครึ่งลูกค้างไว้ เอ่ยเสียงเบาว่า พวกเซี่ยซีฉุยตอนนี้ดียิ่ง เจ้าไม่ต้องกังวล ทางกวางหลิงเต้าก็เหมือนกับที่ข้าเคยบอก นอกจากการเข็นฆ่านองเลือดเล็กน้อยที่ยากหลีกเลี่ยงหลังศึกผาซีเลย ราชสำนักหลีหยางนับว่าปิดท้ายได้อย่างอ่อนโยน ปฏิบัติดีต่อคุณนางบุญ สกุลซ่งกลายเป็นผู้นำขุนนางท้องถิ่นกวางหลิงเต้า โอรสสวรรค์สกุลเจ้า มีราชโองการให้ซ่งเม่าหลินเข้านครหลวงไปเป็นราชบัณฑิตในสำนักราชบัณฑิต หวังสงกุ้ยขุนพลบัญชาการกวางหลิงเต้าคนเก่า กลับเข้านครหลวงอีกครั้ง ศิษย์ของอีเจี้ยนคังผู้อาวุโสแห่งเจียงหนันเต้ามารับตำแหน่งแทน ให้ความสนิทสนมต่อผู้มีการศึกษากวางหลิงเต้าอย่างยิ่ง พอมาถึงกวางหลิงเต้า ก็ไม่ได้ไปรายงานตัวที่ที่ทำการ แต่จัดเลี้ยงปัญญาชนเลื่องชื่อหลายร้อยคนของเจียงหนัน และบรรดาคณาจารย์ของสถานศึกษาสร้างอิน ส่วนซ่งลี่หนึ่งในแม่ทัพบูรักษาการกวางหลิงเต้า ก็สมรสกับสตรีตระกูลผู้มีอำนาจบารมีทันที หลายๆอย่างสอกเขาให้เห็นว่า เมืองไทอันไม่คาดหวังให้กวางหลิงเต้าเกิดความเคลื่อนไหวใดๆขึ้นอีก เจียงหนีไม่เอ่ยคำ สีเฟื่องเหนียนหันไปมองใบหน้างดงามล่มแผ่นดิน เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า ใต้หล้านี้ บางเรื่องไม่อาจขาดพร่องบางคน เจ้าโชคดีที่อยู่ในนั้นด้วย เจียงหนีเอ่ยเสียงเรียบ ไม่ต้องปลอบใจข้า แต่ใดมาข้าไม่เคยคิดว่า สีฉูกู้แผ่นดิน จำเป็นต้องมีค่ามากถึงขนาดนั้น สีเฟื่องเหนียนยิ้มและเอ่ยว่า เจ้าคิดแบบนั้นได้ ข้าก็วางใจแล้ว จู่ๆนางก็ถามขึ้น แล้วเป่ยเหลียงล่ะ ไม่มีท่านไม่ได้แน่ๆใช่หรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนสบตานาง เอ่ยตอบเสียงจริงจัง ไม่มีค่า แน่นอนว่าไม่ได้ นางค้อนปลาลับปลาเหลือก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มแล้วกินแตงกวาอีกครั้ง ถ้าหากสีเซียวไม่ตาย ถ้าหากหลี่อี้ซันอาจารย์ข้ายังอยู่ ถ้าหากเฉินจือเป้ายอมช่วยให้ข้าเป็นเป่ยเหลียงอ่อง ถ้าหากราชสำนักไม่ขัดขวางภารกิจชายแดนของตะวันตกเฉียงเหนือ ถ้าหากสกุลเยียลี่และมู่หลงขัดแย้งกันเองในเป่ยมัง ถ้าหากทัพชายแดนเป่ยเหลียงไม่ได้มีสามสิบหมื่นแต่เป็นห้าสิบหมื่น น่าเสียดาย โลกนี้ไม่มีคำว่าถ้าหากมากขนาดนั้น ดังนั้นข้าถึงได้ดูสำคัญแล้ว นางเอียงศีรษะ ท่านกำลังปรับทุกข์กับข้าหรือ สีเฟิ่งเหนียนมองค้อนนางปราดหนึ่ง ข้าไม่ได้ทุกข์เสียน้อย เด่นชัดว่ากำลังโอ้อวดกับเจ้า ยังจำได้หรือไม่ ตอนนั้นข้าบอกเจ้าว่า ข้าเป็นอัจฉริยะฝึกยุทธมากพรสวรรค์หน่วยก้านดีเลิศ ขอแค่สามปี ก็ฝึกจนไร้เทียมทานตะงานโดดเด่นเป็นยอดเขาหิมะ ตอนนั้นสายตาที่เจ้ามองข้าเหมือนมองคนพร่องปัญญา ตอนนี้เป็นอย่างไรเล่า เจียงหนีไม่ได้โต้แย้งอันใด แต่สีหน้าดูแคลนบอกเป็นไหนว่า เพราะท่านโชคดีย่ำอาจมสุนัขต่างหาก ยิ่งกว่านั้นยังย่ำอาจมสุนัขกองโตอีกด้วย สีเฟิ่งเหนียนโยนปลายของแตงกวาทิ้ง เอ่ยด้วยสีหน้ากระยิมยิ้มย่อง ข้ารับศิษย์ไว้สามคน ต่อไปหากยุทธภพยังมีทำเนียบบู เช่นนั้น หวังเซิง อีตี้หลง และหลี่อินฉาง ย่อมติดยี่สิบอันดับต้น อีตี้หลงยิ่งมีหวังครองอันดับหนึ่ง เจียงหนีร้องอ้อ อีตี้หลงหรือ เด็กชายที่เป็นพลสอดแนมของทัพม้าโยโจนั่นหรือ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า คาดไม่ถึงว่าวาจาต่อมาของเจียงหนี จะส่งพลานุภาพไม่ต่างจากกระบี่เหินสะบั้นศีรษะศัตรู กระทั่งข้าอยู่บนเขาบูตึง ก็ยังได้ยินเรื่องเกาะผนังกำแพงออกประตูมา ช่างเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้าที่ร้ายกาจโดยแท้ สีเฟิ่งเหนียนนิ่งงันไปทันที จากนั้นเจียงหนีก็ได้ยินเสียงมหาปรมาจารย์ที่ต้องเกาะผนังกำแพงออกจากเรือนของเผยหนันเว่ย บ่นพึมพำว่า ต้องเก็บกวาดสำนักเสียบ้างแล้ว เจียงหนี แหงนหน้ามองทางช้างเผือกที่แขวนสูงกลางเวหน หลังจากเดินทางไปกวางหลิงเต้าพร้อมท่านอาหมักล้อมแล้ว ก็ได้ยินราษฎรทางนั้นเรียกว่า สายน้ำกวางหลิงกลางนภาอากาศ สีเฟิ่งเหนียนแหงนหน้ามองไปกับนาง เอ่ยพึมพำว่า ได้ยินว่า หนันเจียงมีสิบหมื่นมหาบรรพต หิมะเหลียวตรงมากกว่าตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ยินว่าหนันเศร้ามีทานผีเสื้อ ผีเสื้อหลายสีหลายลายเกาะเรียงต่อกัน จากบนต้นไม้ไปถึงผิวน้ำ นางฟังเขาเล่าไปเรื่อยๆ ก่อนเอ่ยเสียงเบา สถานที่เหล่านั้น ต่อไปท่านจะไปให้ทั่วสักเที่ยวหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนดีตา แน่นอนว่าอยากไป นางเก็บสายตากลับมา พรุ่งนี้ข้าจะไปจุดธูปกราบไหว้ที่อารามจือซีบนยอดเขา สีเฟิ่งเหนียนถามว่า อธิษฐานขอพรหรือเสี่ยงเซียมซี เจียงหนีเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ท่านต้องยุ่งด้วยหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มและตอบว่า หากข้าจำไม่ผิด พรุ่งนี้เฉินเหยา นักพรตผู้ควบคุมดูแลกฎบัญญัติแห่งเขาบูตึง จะต้องเป็นผู้แก้เซียมซีด้วยตนเอง ไม่ว่าเจ้าจะนอนตื่นสายแค่ไหน ข่ายเจินเหรินช่วยเจ้าแก้เซียมซีได้ตลอดเวลา ผู้ใดใช้ให้ข้าเป็นผู้มีจิตศรัทธาอันดับหนึ่งของเขาบูตึงเล่า พวกเขาไหนเลยกล้าเพิกเฉย เจียงหนีอยากประชดเขาสักสองสามคำ แต่สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยปากก่อนว่า กระบี่เหินขนาดเล็กที่เติ้งไทเออมอบให้ข้าในตอนนั้น เสียหายไปมากจากการต่อสู้กับหานเซิงเซียน หวังเซียนจือ และทั่วป๋าผูซา ตอนนี้ไม่ครบชุดแล้ว ข้าขอให้นายช่างสำนักหม้อหลังเขาชิงเหลียง ช่วยหลอมให้หนึ่งชุดเก้าเล่ม สอดคล้องต้องกันกับเจตกระบี่ของข้า เก้าเล่มนั้นมีชื่อว่า ปรภพ แก่นกฤษณา แมลงสามงาม พลายน้ำ มังกรเจียว เครางาม จิตดรน หมาป่าและมันแพะ ว่าอย่างไร ฟังแล้วน่าสนใจใช่หรือไม่ เจียงหนีเอ่ยอย่างไม่เกรงใจ เปรี้ยวเข็ดฟัน เปรี้ยวเสียจริง สีเฟิ่งเหนียนหัวร่อลั่น จากนั้นก็เอ่ยเตือนเสียงเบา จริงสิ พรุ่งนี้ตอนอัญเชิญธูป มีกฎยุมหยิมต้องบอกเจ้าไว้ก่อน เจ้าจะได้ไม่ทำสเปะสปะเหมือนแมลงวันไร้หัว ธูปกราบไหว้ไม่ต้องมาก ธูปเป็นกรรมไม่แสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาที่แท้จริง สามดอกก็พอ เงินอัญเชิญธูปนั้น ผู้ที่จะอธิษฐานขอพรต้องออกเอง ยืมมาไม่ได้ ธูปที่ปักในตำหนักกับแท่นบูชาของเขาบูตึงก็แตกต่างกัน ธูปที่ปักในตำหนัก เน้นว่าปักห่างกันไม่เกินหนึ่งนิ้ว เกินนิ้วจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ ที่แท่นบูชาใช้ธูปแบบขด ผู้มีจิตศรัทธานำธูปเทียนมาเอง ไม่เหมือนเจ้าที่เกาะขาพระพุทธยามจวนตัวแบบนี้ อ๋อ ไม่ใช่สิ เกาะขาเจินอู่ต้าตี แต่พูดแบบนี้ก็ไม่ค่อยถูกอีก เข้าไปในอาราม บุรุษไปซ้าย สตรีไปขวา ขึ้นบันไดหรือข้ามธรณีประตู ไม่เดินตรงกลาง ตอนอธิษฐานขอพร อย่าขอในสิ่งที่ใหญ่เกินไป หากพรสำเร็จผลแล้ว อย่าลืมมาแก้บน เจียงหนีฟังสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยมาเป็นพรวนด้วยใจที่สงบนิ่ง ทั้งยังรู้สึกอบอุ่นใจอยู่ลึกๆ แต่สีเฟิ่งเหนียนไม่ทำให้เจียงหนีผิดหวัง สุดท้ายก็เผยหางจิ้งจอกสันดานราคะ ที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือ ที่เขาบูตึง ขอให้มีลูกโดยไวก็ได้เหมือนกัน เจียงหนีหายใจเข้าออกยาวๆ นึกถึงสารปฏิญาณสังหารต้าเกิงเจียวใต้แสงจันทร์ ซึ่งจบลงที เจียงหนีขอปฏิญาณสังหารสีเฟิ่งเหนียน เขามองหน้าอกที่สะท้อนขึ้นลงพ่อนางหายใจฮืดหาด ยิ้มตาหยีแล้วเอ่ยว่า มนุษย์โคลนน้อย จากกันไปไม่นาน เจริญรุดหน้าอีกมากต้องขยี้ตามองกันไหม เจียงหนีหัวเราะฮือๆไม่หยุด นางไม่ใช่มนุษย์โคลนน้อยซึ่งโต้เถียงทีไรก็พ่ายแพ้ราบคาบทุกครั้งในตอนนั้นอีกแล้ว บัดนี้ดำรงท่าทีแห่งฮ่องเต้หญิงซีชูอยู่หลายส่วน วันต่อมา ฟ้าสว่างรำไร เสียงระฆังเพลงของยอดเขาบูตึงดังกังวาน ลานจัตุรัสนอกอารามจือซีบนยอดเขาต้าเหลียนหา นักพรตเขาบูตึงหลายรุ่นยืนเรียงกัน ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีผู้มีจิตศรัทธาหลายร้อยคนซึ่งค้างคืนบนเขาหรือเพิ่งปีนเขาขึ้นมาตอนดึก ร่วมฝึกวิชาหมัดมวย วาดเป็นวงกลมสมมาตรราบเรียบสุขุม ผู้นำฝึกมีสามคน คือหลี่อี้ฝูเจ้าสำนักบูตึงในตอนนี้ อีฝูนักพรตน้อยศิษย์ของหลี่อี้ฝู ยังมีสีเฟิงเหนียนเปยเลียงอ๋องในชุดคลามแขวนหยกประดับ ลมเย็นโชยพัดเป็นระลอก เย็นสบายตามธรรมชาติ ไอหมอก จิตวิญญาณแห่งเสียน จิตวิญญาณแห่งผู้กล้า เจตกระแส อบอวลทั่วภูผา เจียงหนีซึ่งเดิมทีมุ่งมั่นตั้งใจจะไปจุดธูปกราบไหว้ตามลำพัง ลอบยืนอยู่ด้านหลังของลานจัตุรัส เขย่งปลายเท้ามองเงาร่างสูงโปร่ง ได้ยินเสียงซุบซิบเอ่ยวาจาหน้าไม่อายของสตรีหลายคน นางยิ้มยิ้มปรากฏลักยิ้มบนสองแก้ม หลังจากสีเฟิงเหนียนฝึกหมัดมวยเสร็จแล้ว เจียงหนีก็เดินตัดฝูงชนเข้าไปอย่างองอาจผ่าเผย ท่ามกลางสายตาของทุกคน โดยเฉพาะท่ามกลางสายตาของสตรีเหล่านั้น เจียงหนีหน้าแดงเล็กน้อย กุมมือของเขา เมื่อคืนเขากล่าวว่า เขาเริ่มฝึกยุทธที่เขาบูตึง เช่นนั้น ยุทธภพของเขาก็สมควรยุติลงที่เขาบูตึง ระหว่างเริ่มต้นและบทสุดท้าย ถึงขั้นหลังจากนี้ไป ล้วนมีนางอยู่